กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Vintage Hit Song ครับ
ครับ
ซึ่งข้อสันนิษฐานนะว่าจากคำว่ารับประทานเนี่ยมาจากไหนนะเขาได้สันนิษฐานกันนะจากสยามสันนิษฐานดังนี้
ครับ
ซึ่งสมัยสมบูรณาญาสิทธิราชย์เนี่ยข้าราชการผู้ใหญ่ที่เขามาเข้าเวรในวังเนี่ย นะครับก็คืออาหารการกินเนี่ยนึกออกไหมคือเขาจะนำปิ่นโตพกปิ่นโตมาจากบ้านหิ้วมาจากบ้านเนี่ยหรือว่า
อืม
จะไปสั่งซื้อจากข้างวังที่เราเข้าเวรเนี่ยมันก็ไม่สมควรนะเขาก็ต้องอาศัยอาหารจากเอ่อเขาเรียกว่าครัววังหลวง
อืม อืมๆ
ใช่ไหมแต่พอที่จะเข้าไป เอ่อกินอาหารในครัววังหลวงเนี่ยก็ต้องพูดให้มันสุภาพหน่อย
ครับ
นะก็เลยพูดว่าข้าพเจ้ารับประทานอาหาร คือรับประทานอาหารก็คือรับมาจากที่เอ่อพระมหากษัตริย์เนี่ย ทรงประทานมาให้
อืม
อ่าอย่างที่สองเนี่ยนะหลังจากเลิกระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ไปแล้วเนี่ยนะครับก็บรรดาข้าราชการเนี่ยเขาก็เลยยึดคำนี้เนี่ยนะกันมาอย่างต่อเนื่อง
อืม ๆ ครับ
นะก็เลยยึดมาว่าเป็นภาษาที่สุภาพ
อืม
อ่าเป็นภาษาที่สุภาพก็คือว่า ไม่ใช้กิน นะเพราะว่าอยู่ในวังอะไรแบบนี้คือเราก็ต้องใช้ภาษาสุภาพก็คือรับประทานมา
อืม ครับ
ก็รับประทาน
อืม
รับประทานอาหาร ถ้าจะต่อด้วยรับประทานอาหารจากกษัตริย์
มันก็จะยาวไป
จากครัววังหลวงมันก็ยาวไปก็เลยเรียกว่ารับประทานอาหารก็รู้กันเป็นเหมือนกับเป็นรู้ที่รู้กันว่ารับประทานอาหารมาเพื่อที่จะเอามากินนั่นแหละ
อืม ๆ ครับ
นะ ซึ่งก็เหมือนกับว่า เขาก็เปรียบเทียบอะอย่างคำว่าคุณ นะก็เป็นคำสุภาพ
อืม
ถูกไหมแต่ถ้าจะพูดว่าตีนหมาหมูมันกลายเป็นคำไม่สุภาพไปแล้ว นะก็จะเป็นเท้าเป็นสุนัขเป็นสุกรแทน
อือ ๆ ๆ
ถูกไหมก็เปรียบเทียบกันกับว่าการกินข้าวเนี่ยก็เปรียบเทียบได้ก็คือการรับประทานอาหาร
อืม ครับ ก็มีคำที่ดูสุภาพ
อ่า ใช่
อืม
ก็จนในที่สุดแล้วเนี่ยคำว่ารับประทานเนี่ยก็ได้หลุดรอดออกมา จากวังนะก็คือประชาชนทั่วไปเนี่ยก็เหมือนกับว่าก็ก็ก็เข้าถึงคำนี้
ครับ อืม
นะจนใช้กันในหมู่อะไรคนไฮโซบ้างนะ ผู้ดีที่ว่าเป็นผู้ดีหน่อยนะคนมีตังในสังคมอะไรประมาณนี้
ครับ อืม
นะก็เลยก็เลยกลายเป็นคำแพร่หลายมาว่ารับประทาน รับประทาน ทานอาหารก็พูดสั้นๆมาเป็นทานข้าวกันทานอาหารกัน
ครับ อืม
อ่าประมาณนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่รายการ Vintage Hit Song นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง เวลาของทางรายการได้หมดลงแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ